พรรณนาความแห่งพระคาถาที่10 ข้อ 555 ในพระคาถาที่10พึงทราบวินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่าพุทธัสสะแปลว่า อันโลกธรรมถูกต้องคือกระทบได้แก่ ประจวบคือครอบงำบทว่าโลกธรรมเมหิได้แก่ อันโลกธรรม8ประการ มีลาภและเสื่อมลาภเป็นต้น ศัพท์ว่า โลกธรรมเมหิเป็นกัตตาในพุทธศัพท์ บทว่า นกัมปติได้แก่ไม่หวั่นไหว คือไม่สะเทือน บทว่าอโศกังได้แก่ หมดโศก คือมีลูกศรคือความโศกอันถอนขึ้นแล้ว บทว่าวิรชังได้แก่ ปราศจากกิเลสเพียงดังธุลี คือมีกิเลสดุจธุลีอันกำจัดแล้ว บทว่าเขมังได้แก่ไม่มีภัย คือไม่มีอุปัทวะ ในพระคาถาที่10นั้น มีวาจาประกอบความดังนี้ว่า เทวดา ท่านจงถือว่า จิตของบุคคลใด อโลกธรรมกระทบแล้วไม่หวั่นไหว จิตนั่นของบุคคลนั้น เป็นมงคลอันสูงสุด จิตของบุคคลใด ไม่เศร้าโศก จิตของบุคคลใด ปราศจากกิเลสเพียงดังธุลี จิตของบุคคลใดเกษม จิตนั่นของบุคคลนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด อีกอย่างหนึ่งบทว่ายัสสะ แม้ในพระคาถาที่10นี้ ตัดบทว่า ยังอัสสะ ก็เหมือนอย่างบทว่ายัสสะ ตัดบทเป็น เยอัสสะ ในอุทาหรณ์นี้ว่า พราหมณ์ชนเหล่านั้นใดคือ มารดาหรือบิดา ชนเหล่านั้น ของกุลบุตรนั้น มีอยู่ในโลกนี้ ดังนี้เป็นต้นฉะนั้น ในพระคาถาที่10นี้ มีความสังเขปดังนี้ว่า จิตใดของบุคคลนั้น อันโลกธรรมถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหวหนึ่ง จิตใดของบุคคลนั้นไม่เศร้าโศกหนึ่ง จิตใดของบุคคลนั้นปราศจากกิเลสเพียงดังธุลีหนึ่ง จิตใดของบุคคลนั้นเป็นจิตเกษมหนึ่ง จิตสี่อย่างนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด ส่วนความพิสดารในพระคาถาที่10นี้ ดังต่อไปนี้ คาถาว่าด้วยจิตอันโลกธรรมให้หวั่นไหวไม่ได้ ข้อ556ธรรม8ประการมีลาภและเสื่อมลาภเป็นต้นชื่อว่าโลกธรรม เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสไว้ในปฐมวรรคแห่งปฐมปัณณาส ในอัฏฐกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ภิกษุทั้งหลาย โลกธรรม8ประการเหล่านี้ ย่อมหมุนไปตาม ย่อมติดตามโลก และโลกก็หมุนไปตามโลกธรรม8ประการ โลกธรรม8ประการอะไรบ้างคือ ลาภหนึ่ง เสื่อมลาภหนึ่ง ยศหนึ่ง เสื่อมยศหนึ่ง นินทาหนึ่ง สรรเสริญหนึ่ง สุขหนึ่ง ทุกข์หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย โลกธรรม8เหล่านี้แล ย่อมหมุนไปตาม ย่อมติดตามโลก และโลกก็หมุนไปตามโลกธรรม8ประการดังนี้ บาลีในโลกธรรมสูตรที่1จบ ข้อ557อรรถกถาโลกธรรมสูตรนั้น พระอรรถกถาอัฏฐกะในสังคีติสูตรว่า ชื่อว่าโลกธรรมเพราะวิเคราะห์ว่าเป็นธรรมสำหรับโลก ผู้ชื่อว่าพ้นแล้วจากโลกธรรมเหล่านั้นย่อมไม่มี โลกธรรมเหล่านั้น ย่อมมีแม้แก่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแล พระผู้มีพระเจ้าจึงตรัสว่า โลกัง อนุปริวัตตันติ บทว่า อนุพันธันติคือย่อมไม่ละ อธิบายว่า ไม่กลับไปจากโลก หลายบทว่า โลโกจะ อัฏฐธัมเม อนุปริวัตติความว่า อันหนึ่งโลกนี้ ย่อมติดตามคือ ย่อมไม่ละธรรมเหล่านั้น อธิบายว่า ย่อมไม่กลับจากธรรมเหล่านั้น สองบทว่า ลาโภอลาโภความว่า เมื่อลาภมาถึงแล้ว ความเสื่อมลาภ บัณฑิตพึงทราบว่า มาถึงเหมือนกัน แม้ในบททั้งหลาย มีบทว่ายสะเป็นต้น ก็ในนี้เหมือนกัน ข้อ 558 ฎีกาโลกธรรมสูตรเป็นต้นนั้นว่า ธรรม อันจะมีแน่แท้แก่สัตว์โลกชื่อว่าธรรมสำหรับโลก เพราะเหตุนั้น ท่านกล่าวคำเป็นต้นว่า ผู้ชื่อว่าพ้นแล้วจากธรรมทั้งหลายนั่นย่อมไม่มี การได้อาหารและเครื่องนุ่มห่มเป็นต้นชื่อว่าลาภ อีกอย่างหนึ่ง วัตถุมีอาหารและเครื่องนุ่มห่มเป็นต้นเหล่านั้นแลชื่อว่าลาภ เพราะเป็นวัตถุอันบุคคลพึงได้ ความไม่มีแห่งวัตถุมีอาหารและเครื่องนุ่มห่มเป็นต้นนั้นชื่อว่าเสื่อมลาภ ก็บรรดาลาภและเสื่อมลาภทั้งสองนี้ ความยินดีอันมีลาภนั้นเป็นอารมณ์ พระอัฏฐาจารย์ระบุไว้ด้วยลาภศัพท์ ความยินร้ายอันมีความเสื่อมลาภเป็นอารมณ์ พระอัฏฐาจารย์ระบุด้วยอลาภศัพท์ เพราะเมื่อความยินดีมีอยู่ ความยินร้ายก็ได้โอกาสเหมือนกัน เปรียบเสมือนเมื่อเลือดมี หนองก็ต้องมี ด้วยสามารถแห่งความช้ำเลือดนั้น พระอัฏฐาจารย์จึงกล่าวว่า ลาเพ อาคเต อะลาโภ อาคโตเยวะ แม้ในโลกธรรม มียศเป็นต้น ก็ในนี้เหมือนกัน ในอรรถกถามงคลสูตรนี้ พระอัฏฐาจารย์กล่าวคำเพียงเท่านี้แลว่า ธรรมทั้งหลายในโลกชื่อว่าโลกธรรม มีคำอธิบายที่ท่านกล่าวไว้ว่า โลกยังเป็นไปตาม ตราบใด ธรรมทั้งหลายก็ไม่หมุนกับตราบนั้น ข้อ 559 มโนชื่อว่าจิต เพราะเหตุนั้นในหมวดธาตุมีจุลธาตุเป็นต้น ท่านจึงกล่าวว่า ชื่อเหล่านี้คือ จิตตะ มโน มานัสสะ วิญญาณะ หัตถยะ มนะ ย่อมเป็นไปในคองแห่งโวหาร โดยสมควร ฎีกาอภิธรรมมัตถสังคหะว่า ธรรมชาติใดย่อมคิด อธิบายว่า ย่อมรู้แจ้งอารมณ์เหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าจิต วงเล็บ ธรรมชาติที่ชื่อว่าจิตเพราะวิเคราะห์ว่าย่อมคิด อธิบายว่าย่อมรู้แจ้งอารมณ์ อนุฎีกามนิสารมัญชุสาว่า จินตธาตุเป็นไปในความ ว่าคิด ก็ความคิดนั้นย่อมมีสามอย่างคือ คิดด้วยอำนาจความตริหนึ่ง คิดด้วยอำนาจความรู้แจ้งหนึ่ง คิดด้วยอำนาจ รู้ชัดหนึ่ง ในความคิดสามอย่างนั้น ความคิดด้วยอำนาจความตริ ได้แก่วิตก ความคิดด้วยอำนาจความรู้แจ้งได้แก่ วิญญาณ ความคิดด้วยอำนาจรู้ชัดได้แก่ปัญญา แต่ในบทว่าจินเตตินี้ ย่อมได้เฉพาะความคิด ด้วยอำนาจความรู้แจ้ง เพราะภาวะที่จิตเป็นธรรมชาติรู้แจ้ง เหตุนั้นพระฎีกาจารย์เมื่อจะแสดงความหมายแห่งจิตตศัพท์นั้นจึงกล่าวว่า อธิบายว่าย่อมรู้แจ้งอารมณ์ อีกอย่างหนึ่งศัพท์ว่า วิชานาตินี้ เป็นความหมายของบทว่าจินเตตินี้ อีกอย่างหนึ่ง กิริยาคือความรู้แจ้งในบทว่า วิชานาตินี้ เป็นความหมายของบทว่าจินเตตินี้ ข้อ560หมวดธาตุมีรุลธาตุหมวดธาตุมีจุลธาตุเป็นต้น ว่าจินตธาตุ เป็นไปใน ความว่าคิด ธรรมชาติใดย่อมคิดอธิบายว่า ย่อมรู้แจ้งอารมณ์ เหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าจิต ก็นักศึกษาพึงเห็นว่า คำว่าจิตตังนี้ ด้วยสามารถทั่วไป แก่จิตทั้งปวง ในอธิการว่าด้วยจิตตศัพท์นี้พึงมีคำถามว่า เพราะเหตุไร พระอาจารย์แม้กล่าวว่า ธรรมชาติใดย่อมคิดอารมณ์เหตุนั้นธรรมชาตินั้นชื่อว่าจิตดังนี้แล้ว ยังกล่าวไว้ว่า อธิบายว่าย่อมรู้แจ้งดังนี้ด้วยเล่า ความคิดมิใช่มีความรู้แจ้งเป็นสภาวะ มิใช่หรือ บทว่าจินเตติจะสำเร็จความหมายว่า วิชานาติไม่ได้เลย เพราะผู้มีปัญญาทราม ถึงจะคิดอยู่โดยประการต่างๆก็บรรลุความหมายที่ลึกซึ้งไม่ได้ พึงมีคำเฉลยว่าเป็นความจริง บทว่าวิชานาตินี้ท่านกล่าวว่า เพื่อแสดงการรับอารมณ์ของจิตพิเศษกว่าหน้าที่ของสัญญาและปัญญา เพราะจิตตศัพท์เป็นศัพท์ใช้ได้ทั่วไปแก่จิตทั้งปวง ความจริงธรรมชาติที่ท่านเรียกว่าจิตนั่น คือวิญญาณนั่นเพราะเหตุนั้น ท่านจึงถือเอาความว่ารู้แจ้ง กล่าวว่าวิชานาติดังนี้ เพื่อแสดงการรับอารมณ์ได้พิเศษกว่าหน้าที่ของสัญญาและปัญญา ฎีกาธรรมสังคณีว่า ด้วยบทว่าวิชานาติ ท่านกล่าวถึงการรับอารมณ์ได้พิเศษกว่าหน้าที่ของสัญญาและปัญญา อีกอย่างหนึ่ง อนุฎีกาชื่อมณิสาระมัชชุสาว่าการรับอารมณ์มีสามอย่างคือ หมายรู้หนึ่งรู้แจ้งหนึ่งรู้ชัดหนึ่ง ในสามอย่างนั้นความหมายรู้ประการแรกเป็นหน้าที่ของสัญญา ความรู้แจ้งประการที่สองเป็นหน้าที่ของวิญญาณ ความรู้ชัดประการที่สามเป็นหน้าที่ของปัญญา แต่ในบทว่าจินเตตินี้ ย่อมได้เฉพาะความรู้แจ้งประการที่สอง เพราะจิตเป็นธรรมชาติรู้แจ้ง เหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า อธิบายว่า ย่อมรู้แจ้งอารมณ์เพื่อแสดงการรับอารมณ์กล่าวคือการได้รับอารมณ์ของจิต พิเศษกว่าหน้าที่ของสัญญาและปัญญา กล่าวคือความหมายรู้ และความรู้แทงตลอดด้วยการพิจารณา ข้อ 561 หมวดธาตุมีจุลธาตุเป็นต้นว่า บรรดาจิตทั้งปวงกุศลจิต อกุศลจิต และมหากิริยาจิตฝ่ายโลกิยะชื่อว่าจิต เพราะวิเคราะห์ว่า สั่งสมการสืบต่อของตนไว้ด้วยอำนาจชวนวิถี ส่วนวิปากจิต ชื่อว่าจิต เพราะวิเคราะห์ว่า อันกรรมและกิเลสสะสมแล้ว นี้เป็นคำไข ด้วยสามารถแห่งจิธาตุ ศิลปะอันวิจิตรชนิดใดชนิดหนึ่งในโลกก็ชื่อว่าจิต เพราะวิเคราะห์ว่างดงามคือวิจิตร เพราะทำศิลปะอันวิจิตรนั้นทั้งหมดด้วยจิตนั่นเอง หมายความว่า อันเขากระทำให้วิจิตรด้วยจิตนั้น มีคำอธิบายที่ท่านกล่าวไว้ว่า ชื่อว่าจิต เพราะเป็นเครื่องกระทำด้วยจิต นี้เป็นคำไข ด้วยสามารถแห่งจิตธาตุชื่อว่าจิต เพราะเป็นธรรมชาติงดงาม นี้เป็นคำไข ด้วยสามารถเป็นไปเฉพาะบท ก็ในอธิการว่าด้วยจิตตศัพท์นี้ ความที่จิตเป็นธรรมชาติวิจิตร บัณฑิตพึงทราบด้วยสามารถแห่งสัมปยุตธรรม ภูมิจิตอารมณ์ชนิดต่ำปานกลางประณีตและอธิปติธรรม เพราะจิตเป็นธรรมชาติ ที่ต่างกันโดยแยกออกเป็น สราคจิต และสโทสจิตเป็นต้น ความที่จิตตศัพท์ ศัพท์เดียวเป็นศัพท์วิจิตรได้อย่างนั้นย่อมไม่มี แม้ก็จริง ถึงกระนั้น แม้ส่วนย่อยๆท่านก็เรียกว่าจิต โดยเรียกรวมกัน เพราะเป็นสภาพที่รวมอยู่ภายใน สิ่งที่วิจิตรทั้งหลาย เหมือนอย่างว่า เมื่อได้เห็นเพียงบางส่วนของภูเขา แม่น้ำและทะเลเป็นต้น คนทั้งหลายก็พูดกันว่า ได้เห็นภูเขาเป็นต้นแล้วฉะนั้น เพราะเหตุที่นักศึกษาย่อมได้ความหมายในศัพท์ใดๆ ด้วยประการใดๆ พึงถือเอาความหมายในศัพท์นั้นๆด้วยประการนั้นๆฉะนั้น ธรรมชาติใด ย่อมสะสม โดยความเป็น อาเสวนปัจจัยและธรรมชาติใดชื่อว่าจิต เพราะเป็นธรรมชาติอันกรรมปรุงแต่งแล้ว ธรรมชาตินั้นท่านเรียกว่าจิตโดยอาการนั้น ส่วนธรรมชาติใด ไม่เป็นอย่างนั้นคือกามาวจรกิริยจิตทั้งสองดวง และชวนจิตดวงสุดท้าย บัณฑิตพึงทราบว่าจิต ด้วยอำนาจความที่จิตเป็นธรรมชาติวิจิตร ด้วยการคิดถึงอารมณ์ที่ได้รับอยู่เป็นต้น ส่วนหสิตุปาทจิต มีคติเหมือนชนวจิตอื่นนั่นเอง ข้อ562ในอรรถกถามงคลสูตรนี้ พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า มโน มานัสสะชื่อว่าจิต อรรถกถามูลปริยายสูตรว่า ราคะก็ดี จิตก็ดี พระอรหันต์ก็ดีชื่อว่ามานัสสะ จริงอยู่ราคะชื่อว่ามานัสสะ ในประโยคนี้ว่า